สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ พลังงานนี้เป็นของคุณค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ วันนี้นะคะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีนะคะ หัวข้อที่จะทำก็คือ คุณทำให้เขาคิดถึง คุณทำให้เขาคิดถึงนะคะ เขาคิดถึงคุณมาก คุณทำให้เขาคิดถึง พลังงานนี้เป็นของคุณค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศี สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทย ทวีปเอเชีย ยุโรป ทุกท่านที่มีใจรักการดูดวงดู random pick a card นะคะ ขอขอบคุณมากๆ จากใจจริงค่ะ ที่เข้ามาดูเข้ามา subscribe กระดิ่งกิ้งกังให้กันนะคะ วันนี้นะคะ หัวข้อที่ทำบอกแล้ว คุณทำให้เขาคิดถึง เขาคิดถึงคุณมากนะ เช็คพลังงานกันนะ ของเขาและคุณ ขอพลังงานจักรวาล ออร่า แสงสีเสียงครูบาอาจารย์ ให้เปิดไพ่ยิปซีไปในทิศทางที่ถูกต้องแม่นยำนะคะ นะ คนนี้เป็น King of Pentacles นะคะ คนนี้ค่อนข้างที่จะมีอีโก้นิดหนึ่งแหละ แล้วก็คือสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันจะต้องมีการวางแผนไว้ก่อนอันดับแรก แล้วก็ทำงานตามเป้าหมายที่เขาบรรลุคนคนนี้นะ คือค่อนข้างที่จะมีความเย่อหยิ่งความเป็นอีโก้ แล้วโลกส่วนตัวของเขาเนี่ยเยอะมากๆ เพราะว่าอะไร King ถือเหรียญ อีกมือนึงถือคทา แล้วก็แบกมงกุฎไว้ก็คือคนนี้นะคะ ภาวะผู้นำเนี่ยต้องสูงมากๆ แล้วก็อยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างที่จะตึงเครียด ตึงเครียด ต้องการใครที่จะเข้ามาให้ความรู้สึกหรือก็ให้ความสำคัญกับตัวเขานะ คนคนนี้นะ King of Pentacles นะคะ ถือเหรียญเห็นไหม ถือไม้เท้า เท้าหนึ่งก็เหยียบไว้ แบกรับปัญหาไว้คนคนนี้นะ ค่อนข้างที่จะมี passion ในใจเยอะหรือมีปัญหาในใจ ไม่ค่อยบอกใคร หรือปัญหาที่เขาเก็บไว้เนี่ย มันเป็นปัญหาทางความรู้สึกในตัวเขาเองนะคะ แล้วก็หน้าบึ้งอยู่ตลอดเลยเห็นไหม หน้าเขาบึ้งอยู่ตลอด ไม่ค่อยมีรอยยิ้มหรือไม่ค่อยมีความสดใสในตัวเองอะ่ะ เขาเองนะ ค่อนข้างที่จะเก็บกดหรือเก็บความรู้สึกสิ่งนี้ไว้ในใจของเขาค่อนข้างที่จะเยอะมากมาย คนคนนี้นะ แบกปัญหาไว้ รับปัญหาไว้ หรือกดดันบางอย่างไว้ในใจเขาเองนะคะ เขาไม่ค่อยที่จะบอกความรู้สึกแบบนี้กับใคร เพราะความเป็นผู้นำของเขาหรือสิ่งที่เขาเจอหรือสิ่งที่เขาเป็นเนี่ย มันเป็น ความรับผิดชอบอันใหญ่หลวงของเขามากๆเลย แม้กระทั่งตัวคุณเหมือนกันเขาก็ไม่พูดนะ ว่าตอนนี้ตัวเขาเองอะเจอปัญหาอะไรบ้าง แต่จริงๆอะเขาก็อยากจะบอกเนาะแต่เขาขอเคลียร์ หรือขอแก้ไปก่อน บางครั้งเขากับคุณนะเขาเลือกที่จะนิ่งมากกว่า แล้วก็ไม่พูดอะไร เพื่อที่จะไม่ให้ปัญหามันบานปลาย หรือปัญหาที่มีอยู่มันจะได้แก้ไขไปได้ เพราะว่า ความสัมพันธ์กับเขากับคุณนะเขาไม่ได้ต้องการที่จะตัดจากคุณไปเลยเนาะคนคนนี้นะ ผู้นำสูงมากๆนะคะ อยู่กับแวดวงสังคมที่ต้องแข่งขันนะคะ เขาค่อนข้างต้องแข่งขันในการทำงาน หรือต้องทำงานในแวดวงสังคมที่ ตีกรอบไปด้วยความคิดหรือสติปัญญา นะคะ สังคมของเขาจะเป็นสังคมที่ค่อนข้างที่จะต้อง มีความรู้มากๆ แล้วก็แข่งกัน นะคะ ในการทำงานของเขา นะคะ แต่จริงๆอ่ะตัวเขาอ่ะอยากที่จะทำอะไรให้มันมีความสุข แต่ทำไม่ได้ เพราะว่าติดปัญหาทำไม่ได้นะคะ เขายังทำไม่ได้แล้วเขายังมาพบมาเจอคุณไม่ได้หรือตอนนี้เขายัง แบกรับนะคะ ทุกสิ่งอันหรือทุกสิ่งอย่างที่ตอนนี้เขาเป็น นะคะ ค่อนข้างที่จะต้อง เจอสิ่งที่มันกดดันเยอะแยะมากมาย แต่ตัวเขาเองอ่ะจริงๆอ่ะ นะคะ ชาวราศีธาตุดินนะคะพฤษภกรมังกรแล้วก็มีความอดทนมากๆอึดถึกทน เขาก็คุณเนี่ยก็คือคนที่คุยดีลกันประสานงานกัน หรือแม้กระทั่งความคิดความรู้สึกนึกคิด เขากับคุณอ่ะค่อนข้างที่จะตรงกันอยู่หลายหลายจุดเหมือนกัน นะคะ อยู่หลายจุดทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดหรืออะไรที่มันเกิดณปัจจุบันหรือตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะโฟกัสนะคะโฟกัส สิ่งที่มันมีความสุขมากถึงมากที่สุด นะคะ เขาอยากโฟกัสจุดนั้น เขาไม่อยากที่จะ ทำอะไรที่มันทำให้ตัวเขาเหนื่อยเกินไป แบกปัญหาเหนื่อยเกินไป หรือสิ่งอย่าง ที่มันต้องเหนื่อยมากนะคะ แล้วก็เร่งรีบค่ะ ทุกวันเขาเป็นทั้ง King ทั้ง Nine of Pentacles นะคะ มีลูกน้องที่ต้องรับผิดชอบ มีคนที่ต้องรับผิดชอบ มีทุกอย่างทุกสิ่งอัน เขาใจเด็ดมากๆนะ คนคนนี้อีโก้แรงมาก ไม่เคยที่จะงอใคร นะคะ คนคนนี้นะ ไม่เคยที่จะงอใคร นะคะ ไม่ยอมอ่อนข้อให้ใครเลยนะคะ เพราะความเก่งกาจ บารมีของเขาเนี่ย เจ้านายนะคะ รักตำแหน่งงานดีแล้วก็ลูกน้องเนี่ยมีเมตตากับเขารักนะ แต่เวลาเขาอยู่กับลูกน้องเขาหรือว่ากับใครกับญาติพี่น้องเนี่ย เขาจะอ่อนโยนมากๆนะคนคนนี้นะหรืออยู่กับคุณเนี่ยเขาจะอ่อนโยนนะ คนคนนี้เป็นบุคคลที่อ่อนโยน น่ารักใจดีค่ะ น่าเข้าหาน่าเข้าถึงแล้วก็ ลักษณะของเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีโมเมนต์ที่ไม่ค่อยตึงเครียดเท่าไหร่ นะคะ เขาไม่ตึงเครียด แล้วก็ไม่ค่อยคิดเยอะ นะคะ ไม่ตึงเครียดไม่คิดเยอะ ค่อนข้างที่จะมี step ในชีวิตของเขาแล้วก็มีไลฟ์สไตล์ที่มันดีแล้วก็โดดเด่นนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างอะที่มันเกิด เขามีแบบแผน มีการวางแผน มีการดำเนินการกรอบชีวิตเขามี เขาจะไม่ทำให้มันที่มันสเปะสปะหรอกค่ะ เพราะเขาเป็นคนที่มีความระเบียบ เป็นเจ้าระเบียบ เป็นนักเจ้าระเบียบ เป็นคนระเบียบแบบแผนอะหรือทำงานเกี่ยวกับตัวลงตัวเลขอย่างเงี้ยคนเนี้ยคิดดีสมองไวกับคุณนะคุณไม่ค่อยทันเขาหรอก <laughs> ถ้าคุณจะเถียงอะไรเขาอะเขาอ้าปากไปไกลแหละ คุณยังไม่ทันเขาเลย คุณยังอยู่แบบตรงนี้อยู่เลยนะคนคนนี้นะ แล้วก็คนตอนเนี้ยเขามีความคิด มีความเหงา มีความโดดเดี่ยวเดียวดาย แล้วก็อยากจะเจอใครสักคนที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขามีความสุข ตัวเขาเองไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ จะด้วยเป็นปัญหาของเขาเองอะ่ะ เขาก็เป็นคนที่เขาไม่ค่อยที่จะเอาใครอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยค่อนข้างมีความเหงาหรือมีความเบื่อหน่าย กับปัจจุบันเนี่ยเหตุการณ์ที่เจอเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเบื่อหน่ายต้องการใครล่ะ ก็ต้องการคุณนั่นแหละ หรือแม้กระทั่งตอนนี้เขากับคุณอาจจะทะเลาะกันหรือผิดใจหรือไม่เข้าใจในความรู้สึกในความสัมพันธ์กันก็ได้ค่ะ มันเป็นในรูปแบบแบบนี้นะ ระหว่างความสัมพันธ์ใจความความรู้สึกความรู้สึกของคุณกับเขา มันเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนแบบ เขาไม่ได้ต้องการจะเอาชนะคุณ แต่เขาง้อใครไม่เป็นแค่นั้นเอง เขาเป็นคนที่ตรงซื่อๆอะค่ะ แต่เขาก็ง้อไม่เป็น เขาง้อคุณไม่เป็นนะ เออ แต่เขาคิดถึงคุณนะเนี่ย คนนี้นั่งคุณคิด อยากให้คุณเอาจริง อยากให้คุณเข้าไปหาหรืออยากให้คุณเข้าไปง้อ ลักษณะแบบเนี้ย คนแบบเนี้ยอยากให้เขาไปหาหรือคุณเข้าไปง้อ แต่คุณก็มากกว่า คุณก็อยากให้เขาเข้ามาง้อเหมือนกัน ถ้าไม่ง้อคุณก็ไม่ดีด้วย อะไรเป็นในรูปแบบแบบเนี้ย ทั้งคุณ คนที่จะเอาชนะคือตัวคุณนะ ไม่ใช่ตัวเขา แต่ตัวเขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ไง เขาก็เลยเหมือนเด็กไม่ได้ หรือทำตัวให้เหมือนเด็ก หรือทำอะไรที่มันแอ๊บแอ๊บไม่ได้อะนะคะ พอเขาแอ๊บไม่ได้ เขาก็เลยไม่สามารถที่จะทำอะไรที่มันเหมือนแบบไม่โอเคไม่ได้อะค่ะนะคะ ใจความความรู้สึกหรือใจความความสำคัญณตอนนี้หรือณตอนเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เหงา ความเหงา ความต้องการ ความท้อแท้ เหมือนตัวเขาอะไม่ค่อยมีใครเข้าใจเขาจริงๆ นอกจากคุณ ทำไมเขาเวลาอยู่กับคุณเขารู้สึกว่าเขามีความสุขหรือเขาแฮปปี้เหลือเกิน เขารู้สึกแบบนั้นนะณตอนนี้นะ เขาคิดอย่างนั้นนะตามไพ่เนี่ย นะเขา happy อ่ะเขามีความสุขอ่ะเขาลืมความทุกข์หรือเขาลืมเรื่องราวต่างๆที่มัน ก่อเกิดกับเขาเขาไม่ต้องการที่จะรับรู้อะไรเลยเขาไม่ต้องการที่จะ มีปัญหากับใคร หรือรับรู้เรื่องอะไรที่มันเป็นปัญหากับชีวิตมากเพราะเขารู้สึกว่า มันวุ่นวายมากเกินไปสำหรับเขา เขาไม่อยากจะอยู่ท่ามกลาง สิ่งที่มันกดดันหรือมันเป็นแบบนี้ เขาอยากอยู่ในสิ่งที่ มันโอเคอะค่ะ มันไม่ต้องกดดันแล้วก็ มันสามารถคลี่คลายไปได้อย่างเงี้ยตัวเขาเองนะณบริบทตัวเขาเองณปัจจุบันเนี้ยตัวเขาเองก็ยังนั่งคุณคิดอยู่เลยเรื่องเดิมๆโดยเฉพาะเรื่องของคุณนะคะเนี่ย จริงๆในใจเขาอะจริงๆเขากับคุณอะ ชอบกันนะชอบกันแต่ต่างคนต่างมีฟอร์มกันเห็นปะ อยู่แดนไกลกันก็แน่นอนค่ะถ้าอยู่แดนไกลเนี่ยยิ่งเป็นปัญหาอุปสรรคทางความคิดของคุณเลย ตัวคุณอะแรกๆอะมันไม่เท่าไรพอหลังๆอะ ความรู้สึกของคุณอะมันลงความรักให้กับเขาไปแล้วอะคุณก็จะต้องการแต่แล้วเขาก็ไม่สามารถนะที่จะมาหาคุณได้หรือทำอะไรในสิ่งที่คุณต้องการได้ ฉะนั้นมันก็เป็นปัญหาของระหว่างคุณกับเขาทั้งสองคน ที่มันเป็นแบบนี้ นะคะมันไม่แปลกเลยที่คุณจะนึกถึงเขาเขาจะนึกถึงคุณเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดนะตอนนี้มันคือ ความรู้สึกโดยแท้จริงของเขา เขาเป็นคนที่ไม่ได้มีเล่ห์ในหรือไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมไม่มีเล่ห์กลนะถ้ามีเล่ห์กลคุณจะไม่เข้าหาเขาเขาน่ะเป็นคนที่อ่อนโยนและมีความรักดีๆนะ พฤษภกันมาก่อนแล้วก็ธาตุดินแล้วก็ธาตุน้ำนะไม่ได้เป็นคนใจร้อนหรอกค่ะแต่ ในความใจร้อนของเขาไม่มีแต่มีแต่ความที่ ขี้เก๊กขี้ฟอร์มฟอร์มเยอะแล้วคุณก็รู้สึกรำคาญหงุดหงิดอยากจะให้เขาออกจากพันธนาการจากสิ่งที่มันฟอร์มบ้างเก๊กบ้าง เนี่ยนะคะคุณกับเขาอะใช้ช่วงชีวิตใช้ช่วงความทรงจำที่ดีต่อกันเนาะคุณกับเขาอยู่แดนไกลกันเขาเนี่ยตอนนี้เด็กคนขี้เก๊กคนขี้ฟอร์มคนเนี้ยอยากที่จะหยิบยื่นอะความสัมพันธ์ดีๆให้กับคุณอยากที่จะให้กับคุณอะให้มันมากกว่านี้หรือความรักที่เขามีเขาอยากจะหยิบให้กับคุณหรืออยากที่จะ ให้คุณเพียงคนเดียวอะไม่ได้ให้ใคร นะคะใจเขามีคุณนะไม่ได้มีใครนะบอกเลยใจเขามีคุณไม่ได้มีใครแล้วก็ใจเขาอะพยายามที่จะศึกษาพยายามที่จะดูแล ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มันดีขึ้นไม่ได้อยากให้มีอะไรที่มันไม่ดีเกิดกำเนิดที่มันไม่ดีเลย เขาอะรักคุณ มากเขารู้หัวใจว่าเขารักคุณมาก แต่ด้วยหน้าที่ ภาระที่ต้องรับผิดชอบ นะคะ บางสิ่งบางอย่างเขาไม่ได้เคยเอ่ยให้คุณฟัง นะคะ บางอย่างเขาไม่ได้พูด เรื่องเบื้องลึกความในใจของเขามีเยอะ แต่เขาเพียงแค่เขาไม่ได้พูด เขาไม่ได้เอ่ย หรือเขาไม่ได้ แม้กระทั่งจะพูดอะไรกับคุณเนี่ย บางครั้งเขาไม่สามารถค่ะ ไม่สามารถที่จะพูด ความจริงหรือสิ่งที่มันเป็นแบบนั้นได้ นะคะ เขาเลยเก็บกดทางความรู้สึก เก็บสิ่งนี้ไว้ในเบื้องลึกของเขา นี่นะคะเป็นความรู้สึกโดยแท้จริงของเขา เขารู้สึกว่าตัวเขาเองอะ มันมีอะไรหลายอย่างที่ ต้องแบกไว้หรือต้องรับผิดชอบเพื่อคนอื่น มันไม่สามารถที่จะพูดหรือมันไม่สามารถที่จะเคลียร์ตรงนี้ให้ใครได้รู้ล่วงรู้หรือให้ใครได้เห็นได้เลย เพราะว่า หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเป็นแบบเนี้ย มันคือ สิ่งที่ เขาอยากจะคุยให้คุณฟังหรืออยากจะให้คุณเข้าใจเขามากๆนะคะ ความคิดถึงของเขาแน่นอนค่ะ มันคือคุณนะทำให้เขาคิดถึงแน่นอน ระยะทางของคุณกับเขามันเป็นตัวกำหนด ปัญหา ของคุณกับเขามันเป็นตัวกำหนด เขานะไม่เคยมองใครเลย นอกจากคุณ เขาทำแต่งาน เขาโฟกัสแต่งาน หันหลัง พอ หมดจากงาน ก็ทำกิจวัตรประจำวันให้กับตัวเอง แล้วเขาก็มีความคิดที่คิดถึงคุณอยู่ตลอด นะคะ ระยะทางเนี่ย ตอนนี้เขาก็ยังนั่งอาจจะนั่งรูดมือถือดูก็ได้ <laughs> หรือดูข้อความที่คุณส่ง หรือคุณน่ะไม่ได้ส่งให้เขาเลย นะ เนี่ยความคิดของเขาตอนนี้มันเป็นความคิดที่พรั่งพรูออกมา ตอนนี้อยากที่จะมาแหละอยากที่จะเจอ เพราะอะไรใจเขาหวิวอะใจเขาอยากเจออะมันเป็นแรงปรารถนาที่เขาอยากจะเจอคุณและ แล้วก็ไม่รู้อะไรโดนใจที่ตอนเนี้ยวินาทีเนี้ยคิดถึงคุณมาก ไม่รู้อะ คือคุณเหมือนแบบ มีสิ่งที่ทำให้คนอย่างเขาอะใจเย็นหรือ มีสติได้ในทุกๆเรื่องในหลายๆเรื่อง ฉะนั้นไม่แปลกใจเขาก็ไม่แปลกใจมากอะทำไมเขาถึงคิดถึงคุณเขาถึงได้แบบอยากจะเจอคุณ เพราะว่าคุณมีอะไรมีเกราะ ป้องกันทางความคิดที่ดี หรือให้เขา safe zone ที่ดี คุณเป็นคนคิดดีอะฉะนั้นเขาชอบคนคิดดีอะ ความคิดของคุณอะมันคิดดีถึงคุณจะเป็นคน ขี้งอนแสนงอนหรืออะไรก็ตามแต่เขาก็ ยัง รู้ว่าคุณไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรหรอก ที่คุณเป็นแบบนี้คุณก็แค่ต้องการเรียกร้องให้เขาทำในสิ่งที่คุณอยากให้ทำแค่นั้นเอง นะคะ เขาก็พยายามปรับตัวอยู่ระหว่างเรื่องงานเขาอะ นะคะ ขอให้คุณรู้เลยว่าเขาอะปรับตัวอยู่ เขาอะพยายามปรับตัวแล้วก็ทำเพื่อคุณอยู่ตอนนี้นะคะ สิ่งที่คุณขอไปอะเขาเก็บไว้ทุกรายละเอียดหรือ detail ของเขาที่เขามีตรงนี้เขาเก็บไว้ทุกอย่างนะคะ เขาไม่ใช่ไม่เก็บนะ เขาเก็บปัญหาที่มันอยู่ตรงนี้ แต่เขาไม่พูดเพราะเราอะค่อนข้างที่จะ คุณใจร้อนแล้วคุณก็ไม่เก็บความรู้สึกอะไร เขาไม่อยากให้คุณไปพูดอะไร เพราะว่าสิ่งที่เขาทำอะมันกำลังจะประสบความสำเร็จ แล้วมันก็จะประสบความสำเร็จไปพร้อมกับคุณ เขาอยากให้คุณรอเขาได้ เขาอยากให้คุณแบบอย่าโวยวายนะ ไปด้วยกัน จับมือไปด้วยกัน หรือเตรียมพร้อมที่จะรับวันดีๆไปด้วยกัน เพราะเขารู้ว่าทุกสิ่งอันหรือทุกสิ่งอย่างที่มันจะเกิดขึ้นอ่ะ มันจะต้องเป็นความสำเร็จ ระหว่างเขากับคุณ คุณกับเขา มันจะต้องอยู่ใน safe zone ตรงนั้นอย่างแน่นอน ใจความความรู้สึกใจความความสำคัญที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เขาเรียกว่าความรักของเขานะคะ เขามองคุณเป็นอย่างไร เขาคิดถึงคุณเพราะอะไร คุณ happy อ่ะ อยู่กับคุณคุณก็ happy คุณมีความสุข ไม่มีสักวันที่คุณไม่มีความสุข แล้วคุณก็มีเรื่องตลกสนุกสนานมาเล่าให้เขาฟัง คุณมีความคิดที่ดีอ่ะ พลังงานของคุณมันดีอ่ะ ฉะนั้นความ happy ความอ่อนโยน ความสดใสของคุณอ่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความหมายและมีคุณค่ามากๆเลยนะ เขารู้สึกดีมากๆเลยนะที่มีคุณอยู่ตรงเนี้ย เขามองคุณเป็นแบบนี้เลยนะ เพราะความสดใสของคุณอ่ะ เขาไม่สามารถที่จะละสายตาหรือไม่สามารถที่จะละใจจากคุณได้เลยอ่ะ หลายอย่างหลายครั้งที่เขาจะเดินออกจากคุณ หลายสิ่งที่เขาจะเดินออกจากคุณ หรือเขาไม่แสดงอากัปกิริยาหรือเอฟเฟกต์อะไรกับคุณ แต่เขาก็คิดว่ามันทำไม่ได้อะทำไมวะ อะไรประมาณเนี้ยนะ เพราะคุณก็เป็นคนที่ตรงแล้วก็ซื่อเหมือนกัน เขาก็เหมือนกับคุณ รักครอบครัว อันนี้คือจุดเด่นและจุดไฮไลท์ประทับใจเลยนะ ความรักครอบครัวของคุณน่ะ คุณรักคุณพ่อคุณแม่ของคุณ คุณรักญาติพี่น้องของคุณ ฉะนั้นเขาจะมองครอบครัวคุณเป็นหลัก ถ้าครอบครัวหรือฐานครอบครัวคุณมั่นคงเนี่ย เขาก็คิดว่าเขาก็จะอยู่ได้อย่างปลอดภัยหรือมีความสุข เพราะเขาอาจจะครอบครัวเขาอาจจะมีปัญหาตั้งแต่เด็ก หรือตอนนี้ครอบครัวเขามีปัญหาก็ได้ เขาต้องการความอบอุ่น หรือต้องการใครที่จะเข้ามาให้ความสำคัญกับตัวเขามากๆ เพราะเขาขาดความรัก ความอบอุ่นที่เขาได้รับเนี่ย มันไม่ค่อยได้รับ พอมาเจอคุณอะ คุณอ่อนโยนอะ บทคุณจะเข้มแข็งก็เข้มแข็งเลย เนี่ยเขามองเป็นแบบนี้ ทำไมคุณถึงคิดถึงเขา เขาถึงคิดถึงคุณเนี่ย เป็นบ้าน เป็น happy เป็น safe zone เป็นอากาศ เป็นโอโซน เป็นทุกอย่างที่เขาไม่เคยได้เจอนะคะ แค่ความเข้มแข็งของคุณก็เหมือนกัน เวลาเขาทำงานอะไรเงี้ย คุณก็จะไม่ค่อยวุ่นวายกับเขา นอกจาก คุณจะเรียกร้องบางอย่างบางสิ่งแค่นั้นเอง แต่คุณไม่วุ่นวาย ไม่ไปยุ่ง ไม่ไปอะไรกับเขาเลย เขารู้ดีว่าตัวคุณอะจริงๆแล้วคุณก็ไม่ได้อยากที่จะทำให้เขารู้สึกถึงความวุ่นวาย หรือรู้สึกถึงความกดดันอะไรเลยนะคะ เนี่ยคือสิ่งที่เขาประทับใจหรือสิ่งที่เขามองคุณ ยังมีหลักการแล้วก็มีเหตุผลมากๆเนี่ยนะคะ ถึงเวลาบทบาทคุณก็จะมีบทบาทภาวะการเป็นผู้นำนะคะ คนใจดีแบบคุณเนี่ยมันหาได้ไม่ยากแล้วก็ใจดีซื่อตรง มีความมั่นคงต่อความรักด้วย เขาตามหามาแบบคนที่จะมั่นคงกับความรักอะค่อนข้างที่จะยากมาก เพราะว่าเขาผ่านความรักมาแล้วก็เจอคนที่มาเอารัดเอาเปรียบเขามาเพื่อผลประโยชน์มาเพื่อการงานการเงินเขาให้เขาช่วยเหลืออะไรเงี้ยเขาก็เจอมาแล้วเขาก็เบื่อ แล้วเขาก็แปลกใจตัวเอง <laughs> ทำไมต้องเป็นคุณทั้งที่คุณก็ไม่ได้แบบมีอะไรที่มันเหนือกว่าคนอื่นหรือดีกว่าคนอื่น คุณก็เป็นคนคนหนึ่งที่ธรรมดาสุดแสนจะธรรมดา แล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่ perfect มากมาย แต่เขาก็ยังคิดถึงคุณได้ เขาก็ยังเป็นห่วงเป็นใยคุณได้ ฉะนั้นมันต้องมีสิ่งที่มันดีในตัวคุณแน่ๆเลย เขามองเป็นแบบนี้นะ สิ่งที่เขามองอีกสิ่งหนึ่งก็คือความรัก ความสัมพันธ์ที่คุณมอบให้อะเขารู้สึกว่าเขาอะได้รับมันอย่างเต็มที่แล้วก็ได้รับตรงเนี้ยมันไม่หายไปอะมันไม่หายไป มันได้รับแบบ มันไม่ใช่ครึ่งๆกลางๆนะ แต่มันได้รับเลยอะได้รับเลย ได้รับอย่าง แค่รอยยิ้มของคุณอะมันก็มีความหมายในแต่ละวันของเขาแล้วอะจริงๆนะคะ จริงๆนะจริงๆ แล้วตัวเขาเองอะนะคะ ตัวเขาบอกตรงๆนะ พลังงานของเขาบอกตรงๆว่าเป็นคนพลังงานคิดบวกดี ไม่งั้นคุณก็จะไม่ชอบหรือ แล้วก็คุณก็จะไม่เข้าหาเขาหรอกจริงๆนะคะ พลังงานของเขาที่มีต่อคุณอะจริงๆดูนะ เป็นพลังงานของคนรักนะคะ เขารักคุณนะ 14เนี่ย ผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้เขามองคุณถึงขั้นมองหาอนาคตด้วยกันเลยนะ คนคนนี้เขามองคุณ เขาคิดถึงคุณ คุณนะอ่อนโยนละเอียดอ่อนมากๆ พลังงานของเขาเป็นพลังงานความรักที่ส่งต่อให้กับคุณเนี่ย เป็นพลังงานที่ดีมากเลยนะ บอกเลย พลังงานตรงนี้น้อยคนนักที่จะมอบให้คุณ แต่ตัวเขาอะเปิดใจและอย่างชัดเจนแหละ มันต้องใช่อะ แล้วต้องเป็นคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นที่มันอยู่ใน safe zone ของเขา เขาก็ไม่ชอบอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบ ไม่ค่อยโอเคสำหรับเขาหรือมาเพียงที่สิ่งไม่ดีกับเขา เขาชอบคนที่จริงใจชัดเจน มีเป้าหมายแล้วก็จริงจังกับการดำเนินชีวิต เนี่ย ตรงเนี้ยคุณตอบโจทย์เขามาก คุณ ให้ความสำคัญเขาคุณโอเค คุณ เหมือนตัวคุณก็พร้อมอะค่ะ ที่เหมือนจะเปิดใจให้กับใคร พร้อมที่จะ ไม่ปกปิดทางความรู้สึกหรือพร้อมที่จะดำเนินการหรือสิ่งต่างๆที่มัน เกิดขึ้นนะคะ ทุกสิ่งอย่าง นะคะ แล้วก็ตัวเขาเองอะมันเหมือนแบบพลังงานความรักของเขา มันไม่ได้เป็นพลังงานของความรักธรรมดา มันเป็นพลังงานของความคิดถึง หรือเฝ้ารอคอยใครสักคนที่จะเข้ามา และตอนนี้มันเป็นการ พบเจอที่มันมีคุณค่ามากสำหรับตัวเขา ตัวคุณอะมีคุณค่า มีความทรงจำ มีทุกอย่างที่ทำให้เขารู้สึกดีนะคะ โอ้ รู้สึกดี รู้สึกว่าคุณรักเขาจริงๆอะ คุณไม่ได้เพียงเพราะจะมาโดยทำเพื่อผลประโยชน์หรือทำอะไรให้คุณรู้สึกอันนี้ แล้วความที่คุณเป็นคุณอะไลฟ์สไตล์ของคุณอะมันโดดเด่นมากๆ คุณจะแตกต่างนะ ถ้าคุณเข้าสังคมหรือคุณอยู่ธรรมดา คุณจะเป็นคนธรรมดามาก ไม่ได้เรื่องมากอะไรหรือว่าอะไรแต่เขามองนะ แต่ถ้าพอคุณเข้าสังคมคุณจะแต่งตัวดีมาก คุณจะดูแลตัวเองดี คุณจะแต่งตัวดี แล้วคุณจะมีอะไรที่มีเป้าหมายในชีวิต อย่างชัดเจนมากๆ ตรงนี้เป็นสิ่งที่เขาแบบ สะดุดตามากๆว่าเฮ้ย สิ่งที่มันเป็นแบบเนี้ยมันคือไฮไลท์เลยนะ มันคือสิ่งที่ บางคนน่ะก็ไม่สามารถที่จะ มีได้หรือบางคนก็ไม่สามารถที่จะเป็นแบบคุณได้เลยเพราะว่าอะไร เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดเนี่ยมันต้องเกิดจากคนที่มีความพร้อม มีความดีมีทุกอย่างที่มันพร้อมจริงๆนะ ถ้าพร้อมแล้วเขามองว่าถ้ามันพร้อมแล้วจริงๆอ่ะมันก็จะมีอะไรที่มันเกิดขึ้นกับชีวิต ฉะนั้นตอนเนี้ยความสัมพันธ์หรือใจความความรู้สึกของเขาที่มีให้คุณว้าวมองคุณเป็นนางฟ้าเลยอ่ะ มองคุณเป็นนางฟ้ามองคุณเป็นคนที่ดีมากแล้วก็เป็นคนที่น่าจะปกป้องน่าจะทนุถนอมมากๆเพราะว่า เขามองว่าคุณน่ะให้ความสำคัญเขาก่อน เขาก็เลยให้ความสำคัญคุณอย่างแน่วแน่อย่างถ่องแท้จริงๆ เขาต้องการคนแบบนี้มานานแสนนานแล้วเขาไม่ได้ต้องการคนที่จะเข้ามาเหมือนทำให้ชีวิตมันแย่ลงหรือว่าอะไรแต่เขาต้องการคนที่จะเข้ามา ดูแลเปลี่ยนแปลงแก้ไข นะคะณสิ่งที่มันเป็น ใจความความรู้สึกใจความความสำคัญจริงๆอะไฮไลท์หรือสิ่งที่เขามองคุณอะเป็นคนดีนะคะแล้วก็ มันไม่มีวันไหนที่เขาไม่คิดถึงคุณหรือว่าอะไรแล้วเพราะคุณก็ดีดีจนแบบบางทีก็เขาก็มองข้ามนะในที่คุณงอนเขาที่คุณไม่เนี่ยที่คุณไม่ พูดอะไรกับเขาประชดบ้างอะไรบ้างเขาไม่ได้ใส่ใจอะไรตรงนั้นหรอกค่ะ นะคะเขาก็คิดว่าเออมันก็เป็น ทำปกติอะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ทำให้คุณแบบตามใจคุณได้ในทุกเรื่องมันก็ต้องมีบ้างแหละที่คุณจะแสดงกิริยาอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบ ติดลบอะไรกับเขาบ้างก็เขารู้ไงคะว่าตัวเขาไม่ได้ทำอะไรตามโจทย์หรือตามใจคุณได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยรู้ตัวว่าเออจริงๆแล้วอะคนงอนแสดงว่าเขารักเรานะอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ บางครั้งอะ เขาคิดกลับหัวกลับหางเนี่ยคุณก็ยังปกป้องเขาคุณก็ยังอยู่กับเขาหรือคุณก็ยังเหมือนแบบ ไม่คิดที่จะเดินออกจากสิ่งที่เขาเป็นอันเนี้ยโอ้โห น้อยคนนะที่จะเป็นแบบนี้จริงๆน้อยคนมากที่จะเป็นแบบนี้แล้วมันเขาไม่ค่อยได้เจออะไรแบบเนี้ย พอเขามาเจอเขารู้สึกแบบโอ้ ทุกความแบบคุณค่อนข้างที่อดทนคุณเก่งมากนะคุณอยู่กับเขาได้นะคุณไม่ธรรมดาเขาคิดมองว่าคุณเป็นคนอดทนมากๆฉะนั้นเวลาเกิดปัญหาอะไรนะคุณก็จะเป็นคนแรกๆเลยนะคะที่ เขารู้ว่าคุณอยู่เคียงข้างเขาแล้วก็ยื่นมือให้กับเขาคุณไม่ปล่อยมือเขาแม้แต่ครั้งเดียวหรือว่าอะไรก็ตาม คุณรู้สึกว่า ความรักของคุณความรักของเขาอ่ะมันพัฒนาไปได้ข้างหน้า แล้วเขาก็รู้สึก ได้ทันทีว่าจริงๆแล้วความรักมันอยู่ไม่ไกลนะความรักมันก็อยู่กับ แค่คนสองคนนะคะที่จะเจอกันคนสองคนที่จะอยู่ด้วยกันหรือคนสองคนที่จะมอบใจให้กันฉะนั้นเขาจะรักษาความรักครั้งนี้ไว้ที่เขาคิดถึงนะเขามีอะไรอยากจะบอกคุณเขารักคุณนะ เขาไม่ได้ที่เสยไปเขาก็ไม่ได้ไปไหนนะเขาก็ยังอยู่ตรงนี้ตลอดแต่ขอให้เวลาเขานิดนึงอย่างอนเขาเลยหรืออย่าอันนี้เขาเลยว่าเขาก็ไม่ได้มีใครนอกจากคุณนะคะคุณอบอุ่นนะคะความอบอุ่นของคุณอ่ะมันส่งต่อให้กับเขาเขารับรู้มันอย่างเต็มที่เขารู้ว่าคุณอ่ะรักเขามากที่คุณงอนเขาคุณก็รักเขาถ้าคุณไม่รักเขาคุณจะไม่งอนแบบนี้เขารู้นะคะแล้วก็เขามอบความรักให้กับคุณแล้วก็ความเมตตาที่คุณให้อ่ะ นะคะคุณให้เขาอย่างเต็มที่นะคะพลังงานนี้เป็นของคุณค่ะมีคนคิดถึงคุณ นะคะคุณทำให้เขาคิดถึงนะคะเนี่ยข้อความเนี้ยเขาอยากส่งถึงคุณนะคะ รับพลังงานดีๆกลับไปนะคะยิ้มรับนะคะสิ่งดีๆนะขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขค่ะบ๊ายบายค่ะ